สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมพ่อคิวพาชิมครับ วันนี้จะพามาชิมนี่ฮะ เป็น หอยทอดครับผม หอยทอดเจ้าประจำเลย คุณยายแก ขายมานานแล้ว อร่อยมากๆ อันนี้สองห่อนะ เดี๋ยวพ่อคิวจะราดน้ำจิ้มเลยฮะโชค โอเคครับผม น่ากินมากราดโชคๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม อร่อยมาก โอเคครับผมโอ้โหหอยทอดข้าวประจำอร่อยมากๆครับผมวันนี้กินกับช้อนใหม่ด้วยช้อนทองช้อนยักษ์โอ้โหเต็มปากเต็มคำแบบ สะใจมากครับผมก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมพ่อคิวครับผมวันนี้พ่อคิวลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ